โลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ และไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่าง ในชีวิตของเราคงไม่มีใครหนีพ้นความผิดหวังได้ เพราะเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเคยเผชิญในชีวิต ไม่ว่าจากเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หรือความสัมพันธ์ ซึ่งความผิดหวังเปรียบเสมือนคลื่นลูกใหญ่ที่ซัดเข้ามาในชีวิต บางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกเสียใจ โกรธ เศร้า ท้อแท้ สิ้นหวัง ไปจนถึงหมดแรงผลักดันในชีวิต และไม่รู้ว่าจะก้าวออกมาจากความผิดหวังได้อย่างไร D Happy Life อี พี นี้จะชวนคุณ move on ออกจากกับดักความผิดหวัง ด้วยการค่อยๆปล่อยวางปัญหาลง ยอมรับกับความผิดหวัง แล้วเราอาจพบวิธีแก้ปัญหาที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ D Happy Life Podcast Story ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต คงจื้อ นักคิดและนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกกล่าวไว้ว่า เกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา หาใช่การไม่เคยล้มเหลวเลยสักครั้ง แต่อยู่ที่การยืนหยัดขึ้นได้ ทุกครั้งที่ล้มเหลว ชีวิตเปรียบเสมือนการเดินทาง เต็มไปด้วยบทเรียนที่จะหล่อหลอมเราให้เติบโต ไม่ว่าจะล้มเหลวอีกสักกี่ครั้ง ก็ให้โอกาสและโอบกอดตัวเองลุกขึ้นสู้ใหม่ ก้าวเดินต่อไปอย่างมีความหวัง แล้วบอกตัวเองว่า เธอเก่งที่สุดแล้ว ที่ผ่านมาหนักมากใช่ไหม เธอเก่งที่อดทนมาได้ตลอด ไม่มีใครรู้หรอกว่า เธอต้องอดทนมามากแค่ไหน มีเพียงตัวเธอเท่านั้นที่รู้ ที่ผ่านมา มันเป็นเพียงแค่บททดสอบว่า เธอน่ะ แกร่งจริง จากนี้ไปทุกอย่างจะดีขึ้น เหมือนกับฟ้าหลังฝนที่ย่อมสวยงามเสมอ ก้าวข้ามผ่านความผิดหวัง เพื่อสร้างพลังให้ตัวเอง โดยเริ่มจากพักใจ หยุดคิดในแง่ลบ หรือคิดเรื่องอะไรก็ตามที่ทำร้ายตัวเอง เช่น ทำไมเราไม่ได้เรื่องอย่างนี้ เราคงเก่งไม่พอ หัวหน้าเลยไม่เห็นความสำคัญของเรา หรือเราไม่ดีพอ เขาเลยทิ้งเราไป เรื่องเหล่านี้นอกจากจะบั่นทอนกำลังใจเราแล้ว ยังไม่เกิดผลดีกับเราอีกด้วย เพราะเมื่อเราคิดซ้ำๆ เรื่องเดิมๆ เท่ากับว่าคนที่ทำร้ายตัวเราเองไม่ใช่ใคร นอกจากความคิดของเราเอง ดังนั้น เราต้องเลิกโทษตัวเอง หรือต่อว่าตัวเอง และดึงสติกลับมาให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะสติเปรียบเสมือนเบรกที่คอยหยุดความคิดฟุ้งซ่าน คนที่คิดมากและเครียด มักจมกับความคิดในอดีตและอนาคตมากกว่าปัจจุบัน ให้เราหันกลับมาใช้สติ ให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ไตร่ตรองดูว่าเราจะพัฒนาตัวเราเองได้อย่างไร จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา หากเราทำได้ เราจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเราคนเมื่อวาน เรื่องที่เราทำพลาด หรือเสียใจ เราก็ยอมรับณจุดที่มันเกิดขึ้น ซึ่งจะกลายเป็นอดีตในไม่ช้า อย่าย้ำคิด และทำร้ายตัวเอง ให้หาข้อผิดพลาด และลงมือแก้ไข เราก็จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ในที่สุด เราต้องกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆดูบ้าง อย่ากลัวว่าจะล้มเหลว จนทำให้ชีวิตเราต้องจมปลักกับสิ่งเดิมๆ และเมื่อลงมือทำแล้ว ควรทำอย่างต่อเนื่อง จึงจะเห็นผลลัพธ์และความสำเร็จ ดังนั้น อย่ากังวลอนาคตมากเกินไป เพราะปัจจุบันที่ดีนี่แหละ ที่จะกลายเป็นอนาคตที่ดีของเราในวันข้างหน้าได้ หลายคนที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบัน ก็เคยถูกปฏิเสธ หรือผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ เขาไม่คิดอะไรแย่ๆ เพื่อบั่นทอนจิตใจตัวเอง แต่หันมาแก้ไขข้อบกพร่อง เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตัวอย่างเช่น โทมัส อันวา เอดิสัน ผู้ซึ่งพัฒนาหลอดไฟให้เราได้ใช้กันในปัจจุบัน เขาถูกคนเรียกว่าเป็นเด็กหัวขี้เลื่อย จนต้องออกจากโรงเรียน ซ้ำยังโดนทำร้ายร่างกายจนหูหนวก โดนไล่ออกจากงาน กว่าเขาจะประสบความสำเร็จ และสร้างสิ่งประดิษฐ์กว่าพันชิ้น เขาต้องผ่านปัญหาและอุปสรรคมาอย่างโชกโชน แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ ยังคงต่อสู้และทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้คนรุ่นหลังต่อไป หากเราเจอปัญหาและอุปสรรค ให้คิดว่าเป็นบททดสอบที่ทำให้เราแข็งแกร่ง อย่าย่อท้อ จงอดทน พยายาม และข้ามมันไปให้ได้ แล้วเราจะถึงจุดหมายด้วยความภาคภูมิใจ สุดท้ายให้เราพยายามหาข้อดีในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น การฝึกมองหาสิ่งดีๆ ในทุกสภาวะอยู่เสมอ จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกันต่อปัญหา หากเราคิดแบบนี้ได้ ทุกครั้งที่เจอปัญหา เราก็จะไม่กลัว และถ้าเราสามารถข้ามผ่านไปได้ เราจะรู้เลยว่า เราพัฒนาตัวเองเพิ่มอีกขั้นหนึ่งแล้ว D Happy Life Story ความสุข ขอเป็นเสียงที่ช่วยให้คุณมีพลังใจต่อสู้กับปัญหา เพราะชีวิตยังมีอะไรอีกมากมายรอให้เราค้นหา จงอย่าหยุดฝัน จงอย่าหยุดมุ่งมั่น แล้วเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ D Happy Life Podcast Story ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต ชีวิตนี้เราแบกอะไรเอาไว้มากเกินไปหรือเปล่า หลายคนคงเคยรู้สึกเหนื่อยล้า หมดไฟ ไร้เรี่ยวแรง ราวกับว่าแบกอะไรไว้มากมายบนบ่า บางคนแบกภาระหน้าที่การงาน บางคนแบกปัญหาส่วนตัว บางคนแบกความคาดหวังของคนอื่น จนทำให้ตัวเองไปต่อไม่ไหว ถ้าคุณเป็นคนที่แบกทุกอย่างไว้กับตัวเอง อยากบอกว่า หากรู้สึกเหนื่อยล้า เธอก็แค่ต้องพัก หากแบกจนหนัก เธอก็แค่ต้องวาง D Happy Life อี พี นี้จะชวนคุณมาสำรวจตัวเองว่า เราเป็นคนที่ชอบแบกเรื่องต่างๆไว้หรือเปล่า ลองหาวิธีจัดการปัญหาที่กำลังแบกไว้ ให้โอกาสตัวเองเปิดรับสิ่งดีๆที่เข้ามา และใช้ชีวิตให้ไม่ทุกข์กันเถอะ D Happy Life Podcast Story ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต อย่าแบกโลกไว้ทั้งใบ บางอย่างเข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ เลือกเก็บแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆก็พอ ในชีวิตนี้เราไม่สามารถแบกทุกอย่างไว้ได้หรอกนะ เพราะมันหนักเกินไป บางอย่างก็เข้ามาเป็นโอกาสให้เราได้คว้าเอาไว้ เมื่อถึงเวลาหนึ่งก็ต้องปล่อยมันไป เลือกเก็บสิ่งสำคัญเอาไว้ในชีวิต และปล่อยสิ่งที่บั่นทอนหรือไม่จำเป็นทิ้งไปบ้าง แน่นอนว่า บางทีมันอาจทำให้เราเจ็บปวด แต่เชื่อเถอะว่า มันจะเหลือที่ว่างให้สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาอีกเยอะเลย สิ่งสำคัญคือการรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ ฝึกทำใจวางเฉยกับเรื่องต่างๆรอบตัว ซึ่งก็คือการปล่อยวางกับความทุกข์ที่แบกไว้ ถ้าทำได้ คุณจะเห็นอีกมุมมองของชีวิตที่อาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยก็ได้ เลิกแบกโลกทั้งใบ แล้วมาใช้ชีวิตให้ไม่ทุกข์ เริ่มจากการให้อภัยเรื่องผิดพลาดในอดีต เหมือนคำสอนของพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ได้กล่าวไว้ว่า อดีตที่ผิดพลาดให้ดีดทิ้งไป ลืมไปให้หมด ปัจจุบันมันฝึกฝนอบรมใจให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หลายคนแบกความทุกข์กับเรื่องราวที่เจ็บปวดในอดีต ไม่ว่าจะดำเนินชีวิตไปทางไหน อดีตก็จะมาทักทายให้ได้เจ็บปวดอยู่เรื่อยๆ จนดูเหมือนว่าไม่สามารถพบความสุขได้เลย การปล่อยวางอดีตก็คือการให้อภัยทั้งคนอื่นและตัวเราเอง หากเรามองเห็นได้ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นสิ่งที่ผ่านเลยไปแล้ว ไม่อาจหวนกลับมาแก้ไขได้อีก การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเราจากความทุกข์ที่เกาะกินใจอยู่ และนั่นจะทำให้เรามีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ได้สัมผัสกับความสุขในปัจจุบันอย่างเต็มเปี่ยมมากขึ้น มองเห็นทุกสิ่งเป็นสิ่งชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นสถานะต่างๆในสังคม ตำแหน่ง หน้าที่ ลูกน้อง หัวหน้า หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมาทั้งนั้น มันจึงเป็นเพียงแค่สิ่งชั่วคราว เพราะไม่มีใครที่จะรักษาตำแหน่งหรือบทบาทเหล่านี้ไปจนตายได้ เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว เราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีหน้าที่อะไร หากเรารู้สึกว่าใจไปยึดติดและแบกรับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ หน้าที่ ตำแหน่ง สถานะทางสังคม ให้ลองจินตนาการว่า อีกร้อยปีข้างหน้า สิ่งที่เรายึดถืออยู่นี้จะเป็นอย่างไร เราจะพบว่าเรามองเห็นจุดจบของสิ่งต่างๆ มองเห็นความเป็นสถานะชั่วคราว และไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เมื่อระลึกรู้ เตือนใจตัวเองได้แบบนี้ เราจะสามารถปล่อยวางทุกสิ่งได้ง่ายยิ่งขึ้น สุดท้ายเราจะรู้ว่าชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา วันนี้มันอาจจะแย่ แต่พรุ่งนี้อาจดีขึ้นก็ได้ หน้าที่ของเราคือ พยายามทำมันให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ อย่าหมดหวัง อย่ายอมแพ้ บางอย่างมันเข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ และบางครั้ง ความผิดพลาดก็นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า Sometimes it's better to let something go. บางครั้ง การปล่อยบางสิ่งให้จากไป อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ก้าวเดินต่อ เลือกที่จะเก็บบางอย่าง และทิ้งบางอย่างไปบ้าง ชีวิตจะได้ไม่หนักเกินไปนัก ปล่อยวางอดีต ความผิดพลาด ความเจ็บปวด แล้วออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุข D Happy Life Story ความสุข ขอเป็นเสียงที่ช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องแบกอะไรไว้มากเกินไป เพราะชีวิตนี้สั้นเกินกว่าที่เราจะจมอยู่กับความทุกข์ ลองปรับเปลี่ยนมุมมอง และฝึกปล่อยวาง เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสงบสุขมากขึ้นค่ะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ D Happy Life Podcast Story ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต